ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้าน
ดูดูดูเก้าอี้นะ
ทุกทุกท่านนะคะเด้อ มื้อนี้พ่อสิทธิ์สิปล่อยรางวัลที่หนึ่งมาก่อนเนาะค่ะเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจ
หกตัวหกตัววันนี้จะเอาทำหกตัวให้
กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะตอนนี้ยูทูบเบอร์มากองอยู่บ้าน
โอ้วันนี้หกตัวเลยอุ้ย
ถือว่าโชคดีนะวันนี้นะ
พ่อสิทธิ์หลายหลาย
ร้อยหนึ่งเอาเอ้ยลงทุนแปดสิบบาทลองคนละใบละใบ
เออ
เออเอาไว้เอาไว้จิตไว้เนี่ยตาบอกไปนี่แหละ
ครับ
เผื่อมันออกไง
อืม
นะ
โอ้หกตัวนี่
ไม่ไม่ออกรางวัลที่หนึ่งออกรางวัลที่สี่ที่ห้ายังดีนะ
ครับ
ครับ
น่า
มั่นใจไหมล่ะตา
แต่ว่ามั่นใจมามันกี่รอบกี่รอบก็ลงตัวเนี้ย
เออ
อ๋อ
กี่รอบ
สามคืนแล้วเนี่ยตาทำเนี่ยดูตาโหลเหลดูนี่
โอ้โห้
โอ ยน่าไม่ได้หลับได้นอนทำให้เอฟ
ใช้เวลาอย่างหนัก
ซีนี่แหละ เนอะ มัน
ใช้เวลาอย่างนานเลย
ใบใบบริการ เอฟ ซี เนาะไหนๆก็เป็น เอฟ ซี กันแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็อยากจะทำมันดี
เอา
เอฟ ซี ฝากความหวัง
นะ เออก็มีความหวัง
อ่าเอฟ ซีส่งโทรศัพท์มาหรือยังตา
มาแล้วนั่น
แล้ว เอฟ ซี อยากได้เบอร์ได้หรือยัง
ก็ยังไม่ได้บอกเขาบอกหลานไปแล้วบอกหลานบอกเขาไปอย่างเอาเอาบอกซะเลยตัวเนี้ย
บอกตอนนี้เลยตาเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เออ
เอานะ อ่า
เอาให้ถูกนะตา
เอาเอาเอามาดูเถอะ
ไม่ต้องเอาละละโอ้ยสมองตัด
จำได้แม่น
แม่นนะ
อืมนะอุ้ย
เอาโอเคครับเอาว่ามาเลยตา
เอานะศูนย์เก้าสอง สามห้าหนึ่งหนึ่งสองสามห้า
ขออีกรอบครับ
ศูนย์เก้าสองสามห้าหนึ่งหนึ่งสองสามห้า
เอาได้ได้แล้ว
ดี
อันนี้คือเบอร์โทร
เดะเลย
ดี
อันนี้เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรนะครับไม่ใช่เลข
เอฟ ซี จากที่ไหนครับผมที่ซื้อให้
นี่พี่โลกบอกโอ้อย่างเงี้ยอยากเจอคนจริงใจอย่างนี้แหละ
โอ้โหเขา
ใจ
เขาส่งมาให้เลยใช่ไหมตา
ครับ
แล้วทีนี้เขาขอมาคือให้ตาทำหกตัว
ขอ หกหลักหกหลัก
คนนี้ใช่ไหม
ใช่คนนี้
ตาก็เลยทำให้
ทำมาแล้วนี่ทำมาแล้ว
ส่วนสามตัวนี่คือจะไปปล่อยวันที่สามสิบ
สามสิบมาอีกทีหนึ่ง้
โอ ครับผม
นี่จะทำหกตัว เอฟ ซี เขา
โอ้โหหกตัวยิ่งเด็ด
อืม
หกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยนะตา
เดะเลย
ถ้าไม่ถูกเลยจึงว่าอื่นก็โดนคิดว่าเข้า ก็บอกอย่างจะก็บอกให้ทำหกตัวเนาะ
เออ
เขาไม่ได้บอกว่ารางวัลอะไรเนาะ
อืม
แล้วก็ทำมากี่ทีกี่ทีมก็เข้าเลขเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ตาก็เลยมั่นใจ เพราะตาไม่เคยทำเลย
เอา
รางวัลไหนก็ได้
อ่ามันต้องถูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
ไม่เอาแต่รางวัลที่หก
รางวัลที่หนึ่งมันมันมันใกล้เคียงนะเนี่ย ผมผมคำนวณจากงวดที่แล้วที่มันออกมานี่
เออ
มันทำไปทำมาก็เข้าเลขเนี้ย เนี่ย ไปทำมาก็เข้าเลขนี้ แล้วก็ว่าอยู่เอ้ยตีเอ้ยอย่าไปหลงคารมตติดมากนะเดี๋ยวเอาใบเดียวเด้อ ยอมเสียเงินแปดสิบบาทเด้อ
เพราะว่าเพิ่งทำใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งทำงวดแรกนี้ละ เขาขอร้องมาให้ทำให้หน่อย
ห้าสิบห้าสิบ
อืมห้าสิบห้าสิบ มันจะมีลูกเล่นมันกลับซ้ายกลับขวาอะไรก็เล่นอย่างเงี้ยเอาเด้อไปหาซื้อเอาตอนที่ตอนนี้ยังมีขายอยู่หรอก เอาไม่เขียนอ่ะ เนี่ยไปเขียนไป
ฮะ มาเดี๋ยวคัดลอกก่อนนะตา
ไปเขียนไปเขียนเนี่ยเออเออไปเขียน
อาตาคุยกับ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวผมไปคัดลอกก่อนนะ
เออไปคัดลอกมาเขียนตัวใหญ่ให้ เอฟ ซี เห็น
ครับ
เออ
ตาคุยกับ เอฟ ซี ไปเลยครับ
อืม เออจะเล่านี้จะเล่าดราม่าสักเรื่องหนึ่งเออจะเล่า
เราเรานิทาน
เมื่อหลังปีใหม่นี่แหละ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี จากกรุงเทพนะ ก็อย่าไปเอ่ยชื่อแล้วมาช่างมันเถอะมันมัน
ครับผม
มันเล่นเอ็กบีช่างมัน เออ ตาก็ทำคำนวณอยู่นะ มันงวดนะมันออกวันเสาร์นี่แหละจำได้ว่าออกวันเสาร์เพราะไม่งั้นตาไม่ให้เล็กๆเข้าไป
ครับผม
มันออกอ่า บอกกับตา ช่วยทำเลขให้หน่อย ทำทีไรมันก็ออกศูนย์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 ด้วยนั่นน่ะโอ้ยมันไม่ออกแล้วหลานเลยอย่างนั้นหลานไม่ได้เบรกแล้ว โอ้ตาเอ้ย ให้ลูกหลานไปไปมีตังค์ใช้มั่งนะนะว่านะเอาแค่สามตัวเองไม่ได้เอาเยอะ ตาก็หมดโอ้ยมันไม่หามันไม่ออกแล้วไอ้สามศูนย์ไอ้ศูนย์สามตัวเคยออกไหมเอ้า เคยออกไหม เอฟ ซี
เคยครับ มันเคยนะ
เคยเลยแต่มันนานแล้วนะ ศูนย์สามตัวเนี่ย ตาเขาว่าโอ้ยมันไม่ออกแล้วหนูโอ้ยมันออกวันเสาร์เนาะเราก็เอากำลังวันลงเลยศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ้าหนูเอาเลขไปเนี่ยศูนย์ศูนย์เจ็ดตาให้ตรงๆ ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ เอ้าแล้วเกิดมันถูกแล้วตาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีว่ะ เอาไม่มีก็เดี๋ยวหนูส่งมาที่บ้านได้ไหมบ้านเลขที่ตาอะไรมา บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ห้าว่างั้น แล้วก็บอกเข้าไปเนี่ยบ้านที่หนึ่งหมู่ห้าเดี๋ยว ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ก็ว่าไป พอหวยออกทำไมรู้ไหมตาจะไปผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้วะ
เพราะอะไร
ทำไมล่ะ
มันออกไม่ตรงอ่ะ โอ้ยใจแทบขาด
นึกว่าออกตรง
ทำไมรู้ไหม ไปผูกกับต้นไม้ว่ากะจะผูกคอตายนะ ไปผูกกับต้นไม้จะผูกเงี้ยตายไม้หักดูที่มันไม่มันไม่ใจกับตาเลยว่า ว่า
เสียดาย
เออแล้วก็บอก เอฟ ซี กรุงเทพเด้อบอกกับตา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 ขอโทษเด้อที่บอกไม่ตรงกันนะ
ครับ
แล้วถามตาไม่ได้บอกออกเลขอะไรเอา
มันออกตัวไหน
ตาบอกศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืมมันออกอะไรตา
นะ แล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งห้า
มันออกอะไรคนนั้น
มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งอ่ะไม่รู้
เอามัน มันก็ถูกนะตา
ไม่รู้ก็ตาบอกไม่ถูกก็ตาบอกศูนย์ศูนย์เจ็ดมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่ะ
โอ้
บ้านเลขที่หนึ่งห้ามันออกห้าหนึ่งงวดนั้นออกเต็มเต็มทั้งล่างทั้งบน
เอา
แล้วก็ขอโทษเอฟซีเด้อขอโทษ
ออกตัวกลับออกตัวกลับเนาะ
เอฟ ซี ที่บอกไม่ถูกเด้อไม่ส่งไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
พูดใหม่คือใหม่
นะ เออทำมาแล้วทำมาแล้วก็ไปไม่ว่า
เรื่องเล่าสู่กันฟัง เรื่องเล่าเรื่องเล่า
อืมเรื่องเล่าสู่กันฟัง
อันนี้เป็นเรื่องเล่าเนาะ
อืมเรื่องเรื่องเรื่องโม้สติขี้โม้ขี้ไฟก็บอก เนาะ
แต่ก็ออกตรงๆเลย
คุยได้ทั้งวันอ่ะ
คุยได้ทั้งวัน
เข้าเต็มๆเลย
เบอร์เบอร์โทรของคุณตาอะไรนะคะ
อ่าศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามห้าหนึ่งหนึ่งสองสามห้า
ฮะสามห้าหนึ่ง
เลขเลขเลข
หนึ่งสองสามห้า
เออเลขเลขโทรศัพท์ตามไม่ใช่ไม่ใช่เลขเลขเลขเบอร์เด้อไม่ใช่
เลขสวย
<laughs> เลขสี่ เลขโทรศัพท์อืม
สามห้าหนึ่ง
หนึ่งสองสามห้า
หนึ่งสองสามห้า
อืม
วันนี้ จะให้หกตัว
เออจะให้ก็เขาเขาให้มาเนาะก็ให้มาทำก็ทำให้แล้วเนาะ ทำให้แล้วก็ไปลองดูห้าสิบห้าสิบไม่แน่ใจ
อืม
เพราะมันทำทีแรกน่ะ มันทำทีแรก
โอ้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
พร้อมหรือยัง อืม
เดี๋ยวขอคัดลอกแป๊บหนึ่งตา
แล้วก็ เออ แล้วก็เผอิญว่า เราก็ไม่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 ได้คิดว่าเขาเขาเขาจะส่งมาหรอกนะ
ครับ
ที่ส่งเลขที่เลขอะไรไป
อืม
หายจ้อยคนกรุงเทพ
อืม
อืม
ไม่ใจกระติดเลยว่ะ
โอ้ไม่เหมือนศักดิ์สิทธิ์เนาะไม่ใจเลย
อืม เห็นตาติดไม่รอหรือไงคนบ้านหน้าก็รอได้นะว่า
เออ
นั่น ก็ตาถูกบอกถูกไหมก็ตาบอกไม่ถูกจริงๆแล้วตาบอกเข้าไปศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับมันออกอ่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้โห
ออกตัวกลับ
วันเสาร์ด้วย
ออกตัวกลับเนาะ
เออไม่วันเสาร์ด้วยวันนั้นตานึกไม่ออกมันออกตาทำได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ
อืม
ศูนย์สามตัว มันออกวันเสาร์โอ้ต้องกำลังวันนะเว้ยเสาร์มันก็ต้องเจ็ดใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาศูนย์ศูนย์เจ็ดใส่ไปเลยนึกถึงไอ้เจมบอลอะไรช่องอะไรแม็กแม็กกันนะ ก็เลยเอาเอาเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดไปแล้วเออ งวดนั้นนะจำได้ออกวันเสาร์ไม่งั้นตามมาให้เลขเจ็ดไปหรอก เออออกอะไรรู้ไหมเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเต็ม อุ้ยหน่อย ทำไมปาก
เป็นไปได้ยังไง
ทำไมปากมันอย่างนั้นวะไงพาจน ทำให้เขารู้เราโจรว่ะ
ปากพาไป
อืม
งวดนี้มั่นใจหรือยังตาหกตัวนี้มั่นใจไหม
หกตัวมั่นใจไหม
เอาก็บอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่งทำทีแรกว่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ เอฟ ซี เขาขอร้องมาว่าเออทำให้หน่อย เออทำให้หน่อยเอาทำก็ทำแล้วทำไปสอง choice ด้วย
เออ
เออทำซ้าย ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาเดี๋ยวออกมาสองเฟสสอง
ครับ
choice ไปสอง choice อืม ก็เลยว่าเออ ทำแล้วนะห้าสิบห้าสิบลองนะ
เอาเดี๋ยว
ลองเสี่ยงดู
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเลขหกตัวนะครับ
รางวัลที่หนึ่งไม่โดนรางวัลที่ห้าที่สี่ที่สามมันต้องโดน
ครับ
มันต้องโดนเข้ารางวัลหนึ่งอะ
ตอนนี้สิไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
หนาก็รีบไปหานะ ก็รีบไปหาเพราะมันตอนเนี้ยมัน
มันจะหายากไหมเนี่ยหกตัวเนี่ยตา
ไม่ใช่เอาก็ตอนเนี้ยมันกำลังหาได้อยู่กลัวแม่ค้ามันรู้เข้า <laughs> มันจะล็อกไว้อะที ปัญหาตรงนี้แหละ ถึงไม่อยากจะบอกไง
อื
อยากจะโทรคุยกับ
ม
เอฟ ซี จะบอกเลข เอฟ ซี เข้าไปแต่เรียกว่าไอ้มันก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
เอฟ ซี เราเยอะเราก็ต้อง
ใช่
ครับ
บอกสู้ๆกันไปแล้วแหละ
ครับให้ได้เท่าเท่ากัน
จะลำเอียงได้ไงเออต้องให้เท่ากัน
ครับ
เออต้องให้เท่ากันไม่ได้
ตานี่เป็นคนยุติธรรม
ตาตาไม่เคยโดนเอียงซ้ายเอียงขวานะตาเดินตรงๆอาร์ตอาร์ตอย่างนี้แหละ
ครับ อ่าแน่นอน
อืมแน่นอนชัวร์
ดูแต่ทรงผม
โอ้
หล่อ
ขนขน
อืม
อ่ะ
เอา
คุยต่อคุยต่อตาคุยต่อ
เออเออ
เดี๋ยวขอคัดลอกแป๊บนึง
อืมกำลังคัดลอกอยู่ครับ
กำลังคัดลอกอยู่
ตาจอดถือ
โมโมต่อตา
เออ คุย
อึกอึกเลย
ก็คุย
โมต่อเท้า
พ่อพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเหลือน้อยขี้คุยว่ะ เออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
เออคุยจ้ะ หมอดู
หมด
จากลาตานะ เป็นผู้หญิงที่การเป็นหญิงที่การจะเป็นเด็กเป็น คนหนุ่มคนสาวคนผู้เฒ่าอะไรแล้วแต่แต่เป็นผู้หญิงเป็นหญิงพิการแต่เป็นพิการ จะพิการตาพิการขาพิการอะไรก็ช่าง
สีแดงเขียนคักแต่ว่า
ให้ไปซื้อไปซื้อจะได้ลาภจะไปกับหญิงคนนั้นจะว่า
แดงจึ่งครึ่งค่ะ
เออวันนั้นก็
เลขหกตัวตาสิทธิ์
เลยหยิบให้ไปเจอเนาะ
ครับ
ไปเจอที่วัดอะไรว่าวัดสิริพรมา
อืม
ไปเจอเนี่ยคนขายลอตเตอรี่
ครับผม
เออพิการขายังไงไม่รู้น่ะมีใบพิการอยู่ก็ว่า